สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดวุ้นเส้นกระทะใหญ่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีวุ้นเส้นแช่น้ำแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ต้นหอม ใบขึ้นฉ่าย กะหล่ำ แครอท มะเขือเทศ พริกไทย น้ำเปล่า ไข่ไก่ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม กระเทียมสับ น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันน้ำพริกเผา ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นหั่นกะหล่ำเตรียมไว้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ มะเขือเทศค่ะ ส่วนวุ้นเส้นให้เราหั่นเป็นท่อน หั่นครึ่งประมาณนี้ค่ะ แช่น้ำให้นิ่มแล้วนะคะ หั่นท่อนให้ได้ประมาณ ค่ะ จากนั้นเราจะเจียวไข่ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นวุ้นเส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะปรุงเครื่องค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ค่ะจากนั้นใส่กะหล่ำค่ะ แครอทค่ะ ค่ะใส่น้ำมันพริกเผาค่ะ หรือใครจะใส่ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกก็ได้นะคะ ค่ะจากนั้นเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศใส่ ตอนใกล้ๆจะเอาลงนะคะ ค่ะพอได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ต้นหอมใบขึ้นช่ายค่ะ ค่ะจากนั้นเป็นกระเทียมเจียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะจากนั้นจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะทำกินทำขายได้นะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ